สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็คือพากันแล้วเวียกไวเนาะก็สิเอาไก่ทอดขึ้นมาให้โมโมของเฮาโมโมก็คือเอาไก่ตอนใหญ่ให้ก็บ่กินเนาะต้องได้มาจีกให้แบบนี้เนาะจังสิกิน ปกติแล้วก็คือเอาขึ้นมาปาไว้ให้แล้วเฮาบ่อยู่แบบนี้น่ะกินอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเฮาอยู่ก็คือแบบเอาตอนใหญ่ให้ก็สิเฮ็ดแบบนี้เลยเนาะเบิ่งเด้อว่าสิคาบไปหยังฮะคาบไปทิ่มบ่กินเด้ตอนใหญ่เพราะว่าคันคนอยู่ที่เพิ่นก็สิอยากแอ่วๆคนจักหน่อยเนาะเฮาก็สิมาจีกให้เพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าเหิงๆก็จังสิได้ขึ้นมาอยู่นำเนาะแต่ช่วงนี้ลูกค้าก็บ่หลายเนาะ สองสาม อาทิตย์มานี่คือลูกค้าค้างคืนบ่เต็มจักมื้อเลย ปกติแล้วลูกค้าค้างคืนน่ะเต็มตลอดแต่ชั่วคราวน่ะสิมาแบบมื้อละ สี่ห้า ห้อง แต่ สองสาม อาทิตย์มานี่ก็คือค้างคืนน่ะเข้าแค่มื้อละสิบกว่าห้องแต่ชั่วคราวก็มีมื้อละ สี่ห้า ห้องคือเก่าเฮาก็เลยสิพากันแล้วเวียกไวแน่ใครแน่แต่เถ่าแก่ว่างเฮาอยู่นี่เราบ่จู้จี้จุกจิกเนาะบางหม่องที่เคยไปอยู่มาถูกเถ่าแก่แบบจู้จี้จุกจิกในมื้อใดลูกค้าบ่มีนี่ก็คือสิใช้เซ็ตหั้นเซ็ตนี่เนาะแล้วบ่เป็นจักเทื่อ บางเทื่อคือได้ยกแม้กระทั่งหน้าต่างเนาะลงมาเซ็ตส่วนอยู่นี่ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่มีเราก็บอกให้เฮามาพักได้เนาะถ้าไปอีกเทื่อนึงก็คือไปตอนที่ลูกค้าชั่วคราวมันออกมื้อนี้เฮาก็คือสิได้ไปตอนประมาณทุ่มกว่าพู้นล่ะเพราะว่าชั่วคราวก็มีแค่สองห้องรอบนี้เฮาก็สิได้พากันเมือพักยาวๆเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็หากะบ่ายสองเพื่อสิฮอดทุ่มกว่าก็คือเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่เว้าแล้วก็สิเอาไก่ให้หมูกินแล้วก็สิพากันเมือหานอนเว็นก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย